พลังงานมหาศาล สัตว์ประหลาดตัวยักษ์ อาวุธครบมือ ความสามารถสุดโกง หรืออะไรก็ตามแต่ที่จะทำให้คนเล่นรู้สึกต่ำต้อย ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ไม่มีความรู้สึกว่าจะชนะสักนิดเมื่อได้สัมผัสกับความโหดร้ายของศัตรูที่อยู่ตรงหน้า การต่อสู้แบบนี้เรียกกันง่ายๆว่า Boss Fight Boss Fight เป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่ทำให้เกมแอคชั่นเป็นเกมยอดฮิตติดตลาดมาตลอด ความยากความท้าทายในการต่อสู้ ความสำเร็จในตอนที่ล้มตัวบอสได้ เสียงอิจฉาจากเพื่อนที่ยังสู้กับบอสตัวเดียวกันเป็นครั้งที่ 48 มันเป็นความรู้สึกที่แบบยอดเยี่ยมมากที่เราสามารถจัดการศัตรูตัวเป้งนี้ออกไปได้ แต่ในเกม Furi กลับกลายเป็นความรู้สึกที่ว่า นี่กูฆ่ามันได้ไหมวะ นี่กูหยุดสู้แล้วจบเกมตรงนี้เลยได้ไหมนะ นี่กูสู้เพื่ออะไรอยู่ นี่กูมีชีวิตมาเพื่ออะไรนะ ตัวละครเราจะมีแค่ท่าพื้นฐานอยู่ไม่กี่อย่าง ฟันดาบ 4 จังหวะ ยิงกระสุนพลังงานเพื่อทำ damage หรือทำลายกระสุนของบอส dash หลบการโจมตี ยิ่งชาร์จนานก็ยิ่ง dash ไปได้ไกล แล้วก็มีการ parry ที่ปัดป้องการโจมตีพร้อมได้เลือดกลับคืนมานิดหน่อย แล้วก็จะมีเท่านี้ตลอด ไม่มีการอัปเกรด หรือการเพิ่มท่าเพิ่มความสามารถใดๆทั้งสิ้น เรียนรู้ครั้งเดียวพอที่เหลือไปโฟกัสกับ moveset ของบอส ซึ่งแต่ละหลอดเลือดของบอสก็จะมี moveset ที่แตกต่างกัน ยิ่งเลือดเหลือน้อยเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทวีคูณความยากในการรับมือมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งซาวด์แทร็กนี่แบบ อู้ฟังแล้วแบบเส้นประสาทมันกระตุกอะตุบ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 มัน hype ให้เราแบบบอสมึงจะมาไม้ไหนตอนไหนก็มาเลย กูพร้อมจะเตะตูดมึงกลับไปเสมอ พอจบบอสตัวหนึ่งก็จะเป็นฉากเดินทางจากด่านหนึ่งไปอีกด่านหนึ่งให้เราเตรียมตัวเตรียมใจยืดเส้นยืดสาย cool down ให้ใจเย็นลง เช็ดไม้เช็ดมือเช็ดจอเช็ดคีย์บอร์ดที่ชุ่มเหงื่อเดินไปเข้าห้องน้ำหาอะไรกินเติมพลัง เปิดเว็บหาซื้อจอยใหม่ที่ปุ่มเพิ่งจมไปตะกี้แล้วก็นั่งรอจอยมาส่ง ก็จะได้เล่นด่านใหม่พอดี
I look at you, stranger, and I see nothing.
เดี๋ยว
Desolation. Death. You are alone. I am fighting for something much greater than this.
มึงหยุดเลยนะ มึงพูดไม่ได้ไงว่ากูตัวคนเดียวฮะ กูมีพ่อหมีแม่หมี พี่หมี3ตัว แล้วก็น้องๆอีก12คนให้ดูแลนะเว้ย